ทักทายสุผู้สุคนจ้า นกรวยเรินฟ้าสวีเดนกินแซ่บกินนัวคือกาวพุ่นน่ะ จุดจวดเลยค่ะตำแซ่บๆตำซั่วขนมจีนตำตีนไก่พุ่นน่ะต้มเปื่อยๆดูดจวบดูดจวบเลยจ้ะ อันดับแรกก็ซิมน้ำก่อนเนาะอือหืออืมทีนี้ขออนุญาตใส่มือค่ะ เพราะว่าใส่นั่นเป็นพิธีซื่อๆชิมก่อนเนี่ยนั่นเลยมะระมะระจีน ลูกเดียว ไปเก็บได้ปะเนี่ยอืมหืมอืมหืมอืมคือฟิลคนมักแซ่บเนาะอธิบายยากรู้แต่ว่าแซ่บค่ะ อืม อ่ะอือหืออือหือข้างหน้าสิตำแบบเขาเอิ้นเล็บมือนางเนาะมันจังบ่ต้องมีกระดูก นี่คือตีนไก่เต็มๆเลยจ้าอือหือแซ่บคือจะกิน ที่รับที่รับตาว่ามันอย่างไรไม่ได้ฟิลแล้วยามเวลากินเส้นนะน้ำปลาแดกมันสิเข้าตาค่ะ อืมใครที่ยังบ่เคยกินก็ลองตำได้เด้อจ้ะตำตีนไก่แซ่บค่ะ หรือสิตำกุ้งตำหมึกก็แล้วแต่มื้อนี้นกอยากกินตำตีนไก่บ่มีมะละกอ ก็เลยใส่ถั่วแทนค่ะตำหยังก็ได้ตำกับข้าวปุ้นซื่อๆก็ได้ตำแต่ตีนไก่ก็แซ่บคือกันค่ะ อื้อหือนี่พุ่นน่ะอื้อหืออืมอื้อหือ สายแซ่บเท่านั้นที่สิเข้าใจรู้เรื่องเนาะ นกร้อยล้นฟ้าสวีเดนกินแซ่บกินนัวสายแซ่บสายนัวคือเก่าจ้า ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ